สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ GS855 ครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมวันนี้มาเกมเก่ากันบ้างนะฝากกดชื่อไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งช่องจัดให้จัดไปครบ 1,000 sub ด้วยครับผมครบ 1,000 sub แรกเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจ Facebook FBKU ครับผมโปรโมชั่นดีลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะท่านผู้ชมนะสำหรับ GS855 ครับผมมีระบบ Member VIP ครับผมหมุนครบ 300 ครั้งตอนนี้แจกโบนัสไปเลยครับผมท่านผู้ชม The Grand Chicken เกมเก่าอะท่านผู้ชมนะน้องไก่กุ๊กกุ๊กของเรานะมาลุ้นโบนัสกันครับผมลุยขอเกมคอมเมนต์ไม่ได้คลิปเลยอยากหุ้นกับผมอยากให้ผมปั่นให้ทักแฟนเพจ Facebook FBKU ครับผม ครั้งที่แล้วมันเดือดนะผมบอกเลยครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้แบบนี้จริงๆเดือดมากครับผมวันนี้ก็มา bet เหมือนเดิมครับผม quick spin ไป โบนัสช่องไหนก็ได้ผมจะได้ให้เราเลือกแผนนะครับแผนสุดท้ายนี่เดือดจริงนะยิ่งใคร bet หนักๆยิ่งเดือดแน่นอนนะ ดูสิว่าวันนี้จะเดือดไหมเฮ้ยมาเลยหรือเปล่าโบนัสเพื่อน ช่องหนึ่ง ฟีเจอร์พิเศษผมอยากได้ฟีเจอร์พิเศษมากกว่านะท่านผู้ชมนะ1 นาทีนะนึกว่าไม่ได้อัดคลิปครับผม เดี๋ยวเราจะใช้สูตรเหมือนเดิมผม quick spin สลับกับเทอร์โบนะ อุ้ย หลายตังค์อยู่นะ ท่านผู้ชม 1,800ครับผมท่านผู้ชมนะมาแล้วเปิดแรกก็เอาเลยเหรอ ถือว่าเปิดมาสวยนะค่า big win อย่างนี้ วันนี้ถ้าเราได้เราจะสุ่มไปถึงอันรองสุดท้ายหรือไม่ก็อันสุดท้ายให้ได้นะท่านผู้ชมนะ ยังไง ฟีเจอร์พิเศษมาหน่อย โอ้ยตอนแรกเปิดมาอย่างดีครับผม มาไหม โอ้ยากจริงครับผม โอเค150 บาท quick spin ไปครับผมท่านผู้ชม20 รอบโอ้โหเข้าตรงกลางไปตัวไอ้นี่นะ chicken นะ Grand Chicken นะเรียบร้อยแหละ ดูดิ มันมายั่วเราอะ ผมมีเงินมาเล่น10,000นะตอนนี้เหลือ 8,000 แล้วท่านผู้ชม นี่ว่าจะรอดไหมสำหรับ GS8 นะฮะวันนี้ครับผมเกมเก่าค่าย Pragmatic Play ครับผม Grand Chicken ไปครับผมกดมือแล้วท่านผู้ชมนะ ไม่ได้เรื่องเลยผม auto นะน้ำหนักมือเราเองดีกว่านะ แป๊บเดียวเหลือ 6,000 อะฟีเจอร์พิเศษยังไม่ออกท่านผู้ชม ยังไงเพื่อนยังไงขอหน่อยฮึบ เฮ้ยขอเฮ้ยท่านผู้ชม ผมก็จะได้แบบบวกกับเขาบ้างสักทีนะ โอ้โหวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยวันนี้ผมยังไม่เข้าอะไรเลยครับผมตั้งแต่เช้าละ ไม่ตั้งแต่เช้านี่รอบดึกนี่แหละยังไม่เข้าอะไรเลย งานเข้าผมแล้วสงสัยใช้กำไรเล่นนะเนี่ยท่านผู้ชมนะแต่ก็ไม่อยากจะเสียเยอะไงท่านผู้ชมค่อยๆต่อไปทุกเดือนทุกเดือนคนหุ้นเยอะผมใครที่อยากหุ้นกับผมนะมีถ้า7 วัน15 วันแล้วก็30 วันนะท่านผู้ชม ทักแฟนเพจ Facebook FBKU ได้เลยครับผมใครอยากหุ้นใหญ่ผมปั่นให้เดี๋ยวมีคลิปลงในช่องเหมือนกันนะผม สำหรับหุ้นใหญ่ที่ต้องทักส่วนตัวที่แฟนเพจเท่านั้นนะใครอยากหุ้นใหญ่นะ หุ้นรายเดือนนะท่านผู้ชม สวยตัวแพงสุดครับผม 2,400ครับผม หุ้นใหญ่หุ้นรายเดือนไม่มีการเอาเปรียบอะไรทั้งสิ้นนะแล้วแต่ท่านจะให้นะผมหมุนเองครับผม ผมอยากเจอว่าเสียพี่ๆคนไหนนะ <laughs> ลูกพี่คนไหนที่เล่นหนักๆอยู่แล้วนะผมขอเอายุทธพี่มาทำคลิปหน่อยก็ได้ครับผม เพราะว่าผมเติมเองทุกเดือนไม่ค่อยไหวช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชมก็รู้ๆกันอยู่นะเพราะว่าลุงแถวบ้านเรามัน ก็นะ <laughs> ใครที่เป็นสุลต่านหรือสุลตุนนะทักมาได้เลยผมอยากให้ผมปั่นให้นะเกมไหนจัดไปนะผมชอบซื้อ free spin อยู่แล้วนะ แต่วันนี้มันเงียบไปหรือเปล่าวะท่านผู้ชมอีก10,000ไหมใคร10,000ไม่มานี่ผมเลิกแล้วนะ โอ้โหเทอร์โบแม่งเลยครับผมท่านผู้ชม feature ก็ไม่ออกครับผมงงมาก เรียบร้อยครับผมเข้าแล้วโบนัส มันต้องให้ใช้สูตรนะท่านผู้ชมนะกระตากกระตากหน่อยนะแผนดีเนี่ยใกล้มือดีนะ อะไรวะเนี่ย เอาไหมท่านผู้ชมนะตัวคูณนะมันต้องเอาอะท่านผู้ชมอันนี้มันมีโอกาสน้อยแล้วตอนนี้เราโดนอยู่ด้วยค่าเข้าเร็วนะผมสุ่มต่อแน่นอนนะอันนี้วายมาจะคูณนะท่านผู้ชมขอเดือดเดือดเถอะ โอ้โหเปิด ไม่มีวี่แววการเงินเลยชิบหาย เราเบ็ดแพงไงท่านผู้ชมนะเอาไว้ทุกอันนะฟีเจอร์โบนัสนะ แต่อันรองสุดท้ายอะโหดนะผมที่มันเก็บวายที่มันผมได้อะที่วายมันปะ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 เต็มๆเลย แต่อันนี้ไม่ค่อยโหดนะต้องรอลุ้นสุ่มอะใครจะสุ่มอะ ต่อไปก็ผมได้อีกผมจะสุ่มแล้วกันนะผม เคยกดแล้วได้อันสุดท้ายเลยนะท่านผู้ชม โอ้ผมว่าไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมขี้เกียจลุ้นป่ะ ขออนุญาตกดเลยครับผมคูณ7ครับผมเอาเซนเซเฉยเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเท่าไหร่ถึงหมื่นไหม อุ้ยหมื่นครับผมท่านผู้ชม เอาเรื่องนั้นเลิกแล้วกันนะท่านผู้ชมดีกว่าได้คืนมานิดหน่อยนะ <laughs> โอเคครับผมฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะท่านผู้ชมนะผมขออนุญาตแล้วกันนะไม่ไหวจริงๆครับผมได้กลับคืนมานิดหน่อยก็ยังดีครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวมาจัดไหนแน่นอนนะขอเกมมาเยอะๆคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบาย